สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเที่ยง มาถึงเวลานี้ตอนนี้เนาะพี่น้องก็ฮอดเวลาเลิกงานพักผ่อนตอนเที่ยง พักผ่อนกินข้าว เดี๋ยวสิถามแต่ละคนว่าได้จักหมัดเนาะสาวจอยได้เท่าไหร่
24.
24
อืม
สาวจอยได้24สาวเขาได้เท่าไหร่
46พี่น้อง
เยี่ยม
46
สาวโสดเก่งอีหลี
ว้า
ให้ไปมองขามได้
นั่นเด้นั่นผู้มองขาม
เอาอีกแล้วสี่ไม่ใช่เท่าที่อีกแล้ว
ผู้มองขามนะ
ป้าเมาได้เท่าไหร่
15ค่ะ
เท้าได้เท่าไหร่
ได้13
โอ้ยเถ่าเฮาเพื่อนเฮา
แต่กาสามารถแล้ว14แล้ว
ของเจ้าเท่าไรป้าแพง
หง Sาว แพงได้30
30 50 60 70
อัน Sาว แพงนะตั้งเป้าหมายให้เพื่อน Sาว แพงนะให้เอา15เด้อเฮ้ยว่าจังผักผ่อน จังผักเที่ยง ตอนนี้นะเพื่อนนะยากก็ได้แต่14และหมู่นะสิเมื่อก่อนแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวบอกที่ได้ฮอด15ถึงเมื่อน้ำลัง
ตั้งเป้าหมายให้ ป้าเมาจะว่าจังได้ป้าเมาป้าเมาก็ได้15แล้ว
ที่มาก็จิเมื่อแล้ว
ว่าแน่ได้เฮ้ย
เจ้าแช่คอยซอยเยอะ
อันในใจก็อยากซอยอยู่เขาเป้าหมายเดียวกันเนาะ
อยากให้หมูซอยด้วย
ป้าเมาก็
เขา
เฮ้ย
คือจีอยากซอยนุ่มเลย
เองว่าโตเว้าให้
ฮะ
บ่ สาวเขาลกไว้นี่ สาวเขาลกไว้เฮ้ยเปลี่ยนเป็นสาวเขาจากป้าเมาเป็นสาวเขาเป็นยังเฮ้ยมาลกนี่
อันนี้บอก มันเปลี่ยนบ่ได้แล้วตอนนี้
เฮ้ยเอาแม่ป้าเมายืนเห็นยังลกเจ้านั่น
คันแม่นเพิ่นว่าถือใจนะสิลงเลยเตรียม
นะ
<laughs> สาวเขาว่าคันว่าถือใจนะมาซอยแล้ว
ซอยไปเพื่อหยังบาดนี้
ซอยเสือยังไม่ท
ก็ให้อันป้า
มายืนเว้าใกล้ๆเนี่ยกูว่าบ่ได้ยินเด้อนี่
เขามาพี่ อยากให้เขานะเดี๋ยวนี้
ป้าเมากับบ่ยอมพี่น้องอยากให้สาวเขาว่าซะ
อยากให้เจ้าเขานะ
เอาเท่าที่ปฏิเสธเท่าที่บ่อยากให้ป้าเมา
พี่บ่คือยังหักเอื้อในบ่น้อยหนึ่งสิซอยนี่
<laughs>
คันว่าเอื้อน้อยหนึ่งเอื้อสิซอยโลดนี่นะ
อันบ่อยากคัดใจเจ้าของอะนะ
น่ะว่าในได้ก็ปฏิเสธโอ้ยบ่ซอยบ่ซอยนี่นี่
เจ้าแช่คอยซอยบ่
อันป้าเมาน่ะซอยได้อยู่
โอ้ยบักเพื่อนบักทรยศเอ้ย ทรยศสาวเขาทร
เอาเนี่ยยังน้อยอีกน้อยหนึ่งป้าเมาซอยซอย
ซอยก็เด้อเป้าเดียวกัน
เอามาเลยนะพอดีเลยนะ
พี่น้องเอ้ยตอนไปเฮ็ดเฮือนสาวเขาน่ะ
ป้าเมาพอ
พี่น้องทั้งบ้านน้อยนะเนาะ
พอแล้วนะ
แซว แซวใส่แหน
มัด
ให้หมักสาวเขาให้เป็นพ่อเขาประดู โป๊บ
ก็คือแบบที่แล้วพี่น้องเอ้ยเว้าในได้กันยังน้อยหนึ่งก็บ่เอาหยอกซื่อๆกันยังหยอกบ่ได้แล้วอย่าประชายังโตจริง
โว้ย
โพดโผโพดโผยังว่า
ป้านนาเฒ่าแก่แนวโฮมผู้ใหญ่แซวใส่ให้เป็นพ่ออีปาดู พ่ออีปาดูเอ้ยเพิ่นน่ะ ไม่เฮาผู้บ่ฮู้เรื่องเนาะ เขาคือห้องเฒ่าที่เป็นพ่ออีปาดูว้าเฮาขึ้นในใจ ประเทศเป็นเขาแซวให้เพิ่นมักเศร้าเข้า
เดี๋ยวนี้น่ะสาวเฒ่าเพิ่นบ่ตีตีแต่ผู้สาวลูกติดแม่ห้างลูกติดเพิ่นว่าแม่ห้างบ่มีลูกน่ะเพิ่นสนใจเพิ่นว่าเฒ่าก็สร้างมันเพิ่นว่า
สิบ่เสียใจบ่เนาะป้าเมาเราบ่มีลูก
เอ้ากันนั่นแหละจะว่าเพิ่นสนใจน่ะ
บ่เสียใจน้ำหลังบ่เนาะ
บ่เสียใจดอก
นานเฮ้ยเขา
ฮะ
นั่นแหละจะว่าบักเพื่อนนี่
เออ
มึงอยู่จนเฒ่ามาบัดจะมาเป็นอยากมาเป็นพี่อ้ายเฮา
โอ้ย
โอ้ย
อย่าบ่ได้ห้องดอกบ่ถือใจนี่นี่ผิดกันแต่ตอนนี้แหละ <laughs> ผิดกันแล้วบ่ห้องดอกพี่อ้ายนะ
คบมาจนเฒ่าจนแก่เพิ่นอยากมาเป็นพี่อ้ายเฮาโอ้ย มันเป็นตาเอาอยู่บ่เฮ้ยสาวเขา
โอ้ยคะแนนนี่เฮาบอกโลดว่าบ่ไปตาแล้วบ่เอาก็ยา
เจ้าสิได้ผ่านด่านสองด่านก็ได้ที่
หลายด่าน
บ่ไปตาเอารถป้าป้าป้าเมาบ่เอาบ่เอา
นั่น
<laughs>
โอ้ต้องผ่านเช้าเขาอีก
เออ
ทางเที่ยวจะซ้ำ
พี่น้องเอ้ยบัดสิฮู้อันบัดสิฮู้ความจริงเพิ่นว่า บ่สนใจแล้ว ชาวเขาสนใจเป่าเมาตั้งแต่เฮ็ดเฮือนชาวเขาพูดว่าซะโอ้ยเวทซะเฉพาะเข้าห้องเฉพาะป้าดูจังมา ลี่เจนั่นลี่เจนี่
ว่าไม่ได้ก็บ่เอา
ใส่อีกเนาะ
อันจนว่าที่เอื้อหยอกซื่อๆหยอกก็ยังบ่ให้หยอกโพดดอกว่ะ โพดโพโพดโพยังว่า
โพดเลยเนาะ
เออ โอนไปไผว่าปลาเมาบ่ไหวนะครับไปไก่ผู้บ่าวน้อยนะไหวขนาด
ข้าวจากเมื่อน้ำโม
แม่น
ไหว ไปไปเฮ้ยจ้อย มื้อนี้เขาไปกินข้าวอยู่ผู้ใดเคยเฒ่าเฮ็ดกินถ่าอยู่ มื้อนี้ได้อาหารดีพี่น้องเอ้ยเอาใจสาวจอย สาวจอยว่าอยากมาเพี่ยคมคม
มาเลย
พอดีคนเอาเนื้อมาให้เคยเฒ่าก็เลยบอกว่า ให้เอาไว้สาวจอยเราอยาก
คือบอกว่าสิซื้อเอาเนี่ยลืมเลย
ฮะ
ไปซื้อซื้อ
สิ้นใช่
อ้าวบ่จักข้าวซัก
โอ้ยเขาแบ่งเขาไปใหายบ่ได้หูดอก แบบว่า เอาแบ่งกันแบ่งกันซอยแน่หะเด้ ก็เลยเอา
เอาให้ซื้อซอย
เอาให้ถือเอาตอกก่อน ไปเมื่อพักผ่อนเที่ยง ตอนบ่ายสิเปลี่ยนธงพี่น้องเอ้ยตอนบ่าย
เปลี่ยนส่งมาสภาให้กัน
ไปเด้อป้าเอ้ย
มาแรงกับมาคนเอากะอีกแล้วนี่สาว แพงนี่
ทั้งเบิดทั้งหมัดวะ
สาวเขากำลังบวก
ได้ยิน130ว่าซั่น
หลังจากขึ้นแต่หน้าปลาดำพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงเนาะพักผ่อนแล้วก็ ทำงานต่อบัดนี้ บ่าย 3คือเก่านะพี่น้อง เมื่อนี้บ่ฮ้อนปานใด เพราะว่ามันครึ้มเนาะพยากรณ์อากาศว่าพ้นสิมาพี่น้อง สิมา15 หา 24แต่ว่าสิมาฮอด
ไปดี
ประเทศลาวนี่แห้งนี่ประมาณ18ว่าซะ
บอก
สาวจ้อยก็เงา เงาเมื่อนี้
เฮ้ยโตคือเงาแท้
ตอนนี้ไม่เหงา
มือว่านนี้สะอิกสะอ้อยเห็นผู้บ่าว
ตอนนี้ไม่เหงาค่ะ
ตอนนี้ไม่เหงาแล้วว่าซะเปลี่ยนธง
สบายดีไหมพี่น้อง
เปลี่ยนธง
คือซีเมนต์เข่าบ่กล้าบ่เข่ากับอารมณ์มื้อเช้านี่ เหงา จนบ่ปาก ไปโลกาหน้าปลาดำเนาะพี่น้องมัน ขี้ดินดาก มันบ่มีน้ำ
ปักแข้งก็บ่ได้เหนียว
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อปลาเมานะ
สบายดี
โลกตะกี้นะโลก คันแม่นบ่มีเบาที่นี่ ย่านมาเฮียงสาวจ่อยแล้วป่านนี้
โอ้ยมันก็สิเฮี้ยงกันไปเบิดทุกคนนี่แหละอยู่ให้เดียวกัน เจ้ากระไดเนาะอยากเท้าแต่ขอ
พี่น้องเอ้ยมีรักสามเศร้าเล่าสามคนขึ้นมา สาวแพงกับบ่ฮู้ดอก
เอา
ตอนไปขึ้นเฮือนนะเขาแซวเพื่อน
คือนั่นแหละพี่น้องเอ้ยผู้ให้โอกาสก็ให้
อัน
สาวเขาน่ะให้โอกาสเบาที่ตลอดว่าซั่น
จนกว่าคำตอบจะถึงใจ
ว้า
ตอนเฮ็ดเฮือนเพิ่นน่ะตอนมือขึ้นเฮือนเนาะสาวแพงไปงานขึ้นเฮือน เขาแซวพอป้าดูพออีป้าดูผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
เบาที่ว่า ในคลิปก่อนเบาที่ว่าเป็นพี่น้องกันก็ได้สาวเขายังบ่ยอม
อัน
ยังให้โอกาส
ผู้เฒ่าผู้แก่นะเขาสิห้องว่าห้องเด็กนะห้องเด็กน้อยเขาสิว่าอีเนาะคำโบราณเนาะอีป้าดูเพิ่นน่ะพ่ออีป้าดู สาวแพงก็ขืดแล้วโอ้ เขาเลยแซวเพิ่นใส่สิ พ่อป้าดูเนาะว่าเพื่อนกูนี่ว่า <laughs> เอาไปเอามาแล้ว สาวแพงกับโบนึกบัวพันพี่น้องเอ้ย ไปเห็ดหัวป้าเมาบาดนี้ เพราะว่าไปหมักป้าเมา มาว่าหมักป้าเมาตั้งแต่เห็ดเทือนสาวเขา
ต่างเป็น
อุ้ยสั่งเป็นอันนี้ก็มี
ต่างเป็นนะ
แต่ว่าสาวเขากับบ่ยอมดอกพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ สิให้เบาที่นอนขีดก่อนสาวแพงกะ ว่าเอาได้คันเอาปลาเมานี่บ่ได้ลูก คันเอาสาวเขานี่ปั๊มต้นได้กินหมากแถมสิผลิตลูกได้อีกนะ <laughs> ถามเอ้ย บ่คืดนะบ่เอ้ย บ่คืดนะบ่เองว่าวันนี้
บอกที่ก็ยังยืนยันคำเก่าอยู่
ยืนยันหยัง หืม
คำแดนนั่นแหละเนาะกับป้าเมาคือเก่าพ่อน้อง
<laughs> ป้าเมาหันหน้าขึ้นมาเนี่ยจะก้มไรเขินพี่น้อง เฮ้ยตั้งหน้าหาย เฮ้ยเอ้ย สงสัยเองคำว่าเองนี่สิบ่ ได้พ้นละเฮ้ยเอ้ย เขาเอ้ยบ่ได้ดอกแนวนี้
ดูเสียงทางไหนกะ
มาใกล้ๆเนี่ยกูว่าเฮ้ยก็ได้หายก็ได้ กล้องเนี่ยมันบ่ได้แล่นคือโดนได้
ยังให้โอกาสอีกทีน้อย อ๋อ ให้โอกาสบ่ที่คือเก่า
โอ้ยเจ้าบ่มักข่อยเดือนนี้เดือนหน้าเจ้าหาสิมักก็ม
มึงดูคือเก่า
เอื้อียังฮักน้องคือเก่า
จะแม่นมันหนาหนาคือแม่มันว่าโอ้คอ แม่มันว่ามันหนาหนา มันหนาหนา
ประมาณหึนพี่น้องเดี๋ยวฝนหึงไปเกิดอาการหึงขึ้นนั่นแหละเอ้ย แนวนี้มันกะสิบ่ได้เรื่องแล้วเฮ้ยเอ้ยทั้งเอื้อยโตกับ เว้ากัดแขวกัดข้างอยู่ เองว่ะ เฮ้ยเขาเอ้ยโตบ่ได้เรื่องดอกเฮ้ยมีลูกเขากับบ่สนละบาดนี่
บ่ซ้อนเฮากะ เฮาก็บ่ซ้อนคือเก่าหมู่บ่ซ้อนเฮากะ
ฮะ
เฮาก็บ่ฮักคือเก่า
พี่น้อง ถึงเขาสิบ่หักอันได้หักขางเดียวก็พอใจแล้ว
ถ้าหมู่ได้หมู่หันมาสองข้างแสดงว่าได้หักสองข้าง
พักอยู่พี่น้อง
มื้อนี้เพิ่นหันมาข้างเดียวเฮาก็หักข้างเดียวก่อน ถ้ามื้ออื่นเพิ่นหันมาสองข้างเฮาก็หักเพิ่นสองข้างคือเก่า
ตายบาดนี่
ฟังเอาฟังเอาเพื่อนโตน่ะ
เฮ้ย มาแล้วเขาว่าเอาคนที่หักเฮาดีกว่าบ่เอาได้คนที่เขาหักอีหยังเนี่ยนะประมาณนี้
ด้วยเพื่อนโตน่ะให้โอกาสตลอดจนสิได้คำตอบ
แล้วเขา มาแล้วเขาว่าเอาคนที่เขาหักเฮาดีกว่าจังสิบ่ได้เสียใจภายหลัง
นั่นแหละที่เอ้ยมาหักเอ้ยซะเอ้ยหักโต
เฮ้ย เอ็งว่าบ่ได้พ้นแล้วทั้งนี้ก็หักเสือลายนี่ว่าคบแขวหึงอยู่นี่
ถ้าก็เอาบัตรซองซอย ไอ้ว่า ถ้าก็เอาบัตรซองซะ
บ่ไล่ได้
เอา
ของเฮาก็คือของเฮาของผู้อื่นคือของเฮาได้อันนี้นะ
ที่ว่าสร้างกับ
สติเตือนใจของเฮาแนวนั้นเฮ้ย
สร้างไปคนละครึ่ง
ของคนอื่นน่ะคือของเฮาของเฮาก็คือของเฮา
โอ้ยจะให้มาเทียงเอาพี่น้องเอ้ยเทียงอยู่เทียงกินเทียงเอาเทียงให้เขาหมากบาทนี่ ป้าอีต้นน้องกว่าเด้ผู้ได้มีทั้งได้กับห้ามาให้ในเด้อพี่น้อง ชาวเขานี่โสดลูกติด
บ่เอาเลย
เอา
หมั
เอา
กเบาที่เราก็บ่สนใจ กูละสั่งเพื่อนกูนี่จากเพื่อนจะมาเป็นพี่อ้ายกูสั่ง
เลื่อนตำแหน่งอะเนาะ
เฮาสิไป
อย่ามาว่าเลื่อนตำแหน่งแถวนี้นะ
นี่ว่าป้า
ฮะ
อีเฮิงให้สิไปเอิ้นเพิ่นพี่อ้าย
เออ
เฮาหักบ่ได้นี่เฮาห้อง
เอาหับบ่ได้แล้ว
เฮ้ยจะมาเอาว่ามาเป็นพี่อ้ายเอ็กเราบ่อยากห้องตัวได้ห้องเถ่าเถ่ามาตั้ง10-20 ปีบัดสิมา เถ่าอ้ายเบยบาดนี่เบย
เฮาเด้อป้าเด้อบ่ห้องเด้อ
มันแม่นติ
ดู
เนาะป้าแน่น
หืม
ดูปุ๊
บ่ห้องเนาะ
ห้องเนาะ
บ่ห้อง
เองว่าแล้วให้โตน่ะมาเป็นน้องเคยเอง
มันยังคือแน่
อันห้องเพื่อนป้ามันคืออยู่บ่
<laughs> คืออยู่ได้เฮ้ยเพื่อนป้า
คือ เพื่อนป้าบ่ได้
ขนาดเพื่อนป้านะ ขนาดเพื่อนมาเป็นพี่อ้ายมันบ่คือ
แน่นแล้วนะมาเว้าอย่าพี่ก็บ่ได้บ่เนาะผู้น่ะก็ว่าแซวอยู่
อีกอย่างเฮาผัดอยาก บ่อยากเป็นน้อยนะ เนาะเฒ่า เฮาผัดบ่อยากเป็นน้อย
หืม
เสียงอะนะมันบ่คือ
ฮะนะ
ดูเฮาไปเป็นน้อย
<laughs>
เฮาผัดบ่อยากเป็นน้อยฮะนะบ่อยากใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
โอ้ยสั่งเวลาเด้คือบ่มาจีบตั้งแต่เดือนหนึ่งบ่เพื่อป้าเมาเดือนเล่าได้ใส่เวลาอันนี้อู้ ใจขาดเด้อกู <laughs> เดี๋ยวมีคนมาซอยเฮ็ดหน้าได้เมื่อยเด้อ พี่น้องเอ้ยกระเจ้าแพงว่าวได้กับอย่าถือซาเด้อพี่น้อง ว่าวมึงว่าวกูว่าวแนวได้กับอย่าถือซาเด้อพี่น้องเอ้ยหึนแห้งเด้อนี่หึนเพื่อน อันชาวแพงบอกนะเฮ้ยตัวมาเห็ดหัวตัวอย่าลงคารมเด้อเราเถ่ามาเครือคืนไหนบัดซ้ำบอกว่าให้เพื่อนไปหัก <laughs> ให้ระวังว่าไปหมักเขาโอ้จะเป็นสะอาดเพื่อน
เว้านั่นน่ะอีกอยู่ได้เดียว
อิ่ม อิ่มมาเลย
ทั้งในอิ่มแล้วไปโฟกัสทั้งนั้นเลย ทั้งในอิ่มแห้ง
จักหมัดนะแม่
เห็ดแนวใดเขาก็บ่สนใจเอ้ยสาวเขาเอ้ย
บ่อยากสนระยานะถ้ามือได้คนสนใจเฮาสิทำเป็นหมื่น
นะเว้ยเนาะ
เออเพิ่นหักเฮามือได้เฮาสิทำเป็นหมื่นสวัสดีพี่น้อง อย่ามาลงหักเฮาอีกแล้วกัน ถ้ามือได้มือหนึ่งมาหักเฮาเฮาสิทำเป็นหมื่นลินโตเนี่ยจักหน่อยเบิ่ง
เออคนละครึ่งซะ
สบายดีป่ะลุง
ป้าหลานสาวข่อยบัดเหตุหยังบ่อันน่ะบ่ ถุงอันนะนะถุงเท้าอันนะนะ
มันเออ
<laughs> ยังกัด
หมดกัดหมดได้ไฟกัด
เออแนวกัดหมดแดงไผ่บ่นะลูก มันบ่ขึ้นไปกัดขาบ่ซะ อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิ ขอ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย สบายดีสบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อสบายดี